หนูจ๊ะ ป้าขอน้ำเปล่าสักแก้วหนึ่งได้ไหมจ๊ะ ป้าหิวน้ำมากเลย
ได้สิคะ งั้นคุณป้ารอหนูแป๊บนึงนะคะ น้ำได้แล้วค่ะคุณป้า
ถ้าคุณป้าหิวน้ำเนี่ย ก็ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อสิคะ จะมากินที่นี่ทำไม
นุ่น ทำแบบนี้ทำไมเนี่ย ป้าเขากำลังหิวน้ำอยู่นะ
หิวน้ำแล้วยังไงอะ
นุ่น เธอใจจืดใจดำเกินไปหรือเปล่าอ่ะ แค่น้ำเปล่าแก้วเดียวเองนะ
วิกกี้ ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ฉันขอแนะนำให้เธอเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีก่อนเถอะ แล้วก็ไล่ป้าคนนี้ออกไปจากร้านเราด้วย
เอ้า นี่ คุณป้าไม่ต้องไปสนใจผู้หญิงคนเมื่อกี้นะคะ เขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นี่น้ำค่ะ
ขอบใจหนูมากนะจ๊ะที่ช่วยป้า
หนูยินดีค่ะ นุ่น เดี๋ยว เดี๋ยวฉันเอาไปทิ้งให้นะ
เอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเอาไปทิ้งเองแค่นี้เองอะ
เธอนะ ให้ฉันเอาไปทิ้งให้นะ
ก็ได้ เดี๋ยวเธอเอาไปทิ้งตรงถังขยะข้างร้านตรงนู้นนะ
รับทราบ
อะไรของเขา แปลกๆ
คุณป้าคะ หนูเอากระดาษลังมาให้ค่ะ
ขอบใจมากเลยจ้ะหนู
คุณป้าคะ ถ้าคุณป้าอยากได้กระดาษลังอ่ะ คุณป้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะเก็บไว้ให้คุณป้าเอง คุณป้าจะได้ไม่ต้องเดินตากแดดเก็บของเก่าไปขายอะค่ะ
หนูนี่มีน้ำใจแล้วก็เป็นคนดีจริงๆเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เรื่องแค่นี้เอง
นี่วิกกี้ ฉันบอกให้เธอไล่ป้าคนนี้ออกไปจากร้านเราแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมป้าคนนี้ถึงยังอยู่ที่นี่อ่ะ ออกไปเลยนะป้า
นุ่นใจเย็นๆก่อน
ฉันบอกให้ออกไปไง ไปสิ
นุ่นหยุด
อะไรของเธอเนี่ยวิกกี้
นุ่นใจเย็นๆก่อนได้ไหม ป้าเขาแทบจะไม่มีแรงจะเดินอยู่แล้วอะให้เขานั่งพักที่นี่สักแป๊บนึงเถอะ
แล้วเธอให้ป้าเข้ามานั่งที่เนี่ย เธอรู้เหรอว่าเขาเป็นใคร มาจากไหนอ่ะ
รู้สิ ป้าเขาเป็นคนเก็บของเก่า แต่ป้าเขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้เราเลยนะนุ่น ทำไมจะต้องใจแคบขนาดนี้ด้วยอะยังไงเราก็เป็นมนุษย์ร่วมโลกเหมือนกันนะ เราควรต้องช่วยเหลือกันสิ
เธอนี่จะโลกสวยเกินไปปะ นี่อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเธอเอากระดาษลังที่ฉันสั่งให้เธอเอาไปทิ้งอ่ะมาให้ป้าคนนี้เหรอ
ก็ ยังไงเราก็ต้องทิ้งอยู่แล้วอะนุ่นให้ป้าเขาเอาไปขายไม่ดีกว่าหรอเขาจะได้มีรายได้ไง
ฉันไม่ให้ และป้าคนนี้จะต้องไม่ได้ของอะไรไปจากร้านเราสักชิ้น
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละวิกกี้ ถ้าเธอไม่พอใจเนี่ย เธอก็ลาออกแล้วก็ไปเก็บขวดขายเหมือนป้าเขาสิ
ไอ้นุ่น โหยนุ่นไอ้ไอ้คนใจแคบ ไอ้ใจดำ
ไม่เป็นไรหรอกหนู ป้าไม่เอาเราก็ได้ หนูว่าไม่ต้องโมโหไปหรอกนะจ๊ะ
ฮัลโหลครับ อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปครับผม โอเคครับ
โห ดูโต๊ะนั้นสิ กินทิ้งกินขว้าง ข้าวอ่ะยังเหลือเต็มจานอยู่เลย หนูจ๊ะ ป้าเสียดาย ยังไงป้าขอข้าวจานนี้นะจ๊ะ
เออไม่ได้หรอกค่ะป้าจานนี้เป็นของเหลือจากคนอื่นนะคะ
คือป้าหิวมากเลยอะจ้ะ ป้ากินได้ ป้าไม่ถือหรอกจ้ะ
ไม่ได้หรอกค่ะหนูจะให้ป้ากินข้าวพวกนี้ได้ยังไง
ป้ากินได้จริงๆ
คุณป้าจะทำอะไรคะ
ป้าไม่อยากให้เอาไปทิ้งเสียเปล่าๆน่ะ ยิ่งยุคเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดีด้วย
จะดีเหรอคะป้าให้หนูซื้อข้าวให้ป้าใหม่ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาดูไม่พอใจหนูมากที่หนูช่วยป้า ป้าไม่อยากให้หนูโดนต่อว่าเพราะป้า แค่เนี้ย ป้าก็รบกวนหนูมากพอแล้วจ้ะ
โถป้าคะ
ป้าว่าป้ากลับก่อนดีกว่าจ้ะ ยังไงป้าก็ขอบคุณหนูมากนะที่ช่วยเหลือป้า
นี่วิกกี้ เธอให้ป้าคนนั้นเอาข้าวไปเหรอ
อืม ใช่ฉันให้เองแหละ
แล้วเธอจะให้เขาไปทำไม
นุ่นแต่นั่นมันข้าวเหลือแล้วนะ
จะข้าวเหลือ น้ำเหลือ หรืออะไรเหลือก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
นุ่น เธอช่วยมีสติหน่อยนะ คุณป้าเขาน่าสงสารมากเลย ฉันคิดว่ากว่าเขาจะเก็บของเก่าขายได้เงินแต่ละบาทอะมันต้องยากลำบากมากเลยนะ สงสารเขาเถอะ
นี่วิกกี้ เธอแค่โลกสวย หรือว่าเธอโง่กันแน่เนี่ย จะไปช่วยป้าคนนั้นให้มันได้อะไรขึ้นมา
นุ่น ตั้งแต่เราเป็นเพื่อนกันมาเนี่ย ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะใจร้ายได้ขนาดเนี้ย หรือว่า ประจำเดือนเธอมาเหรอ ถึงได้หงุดหงิดง่ายขนาดเนี้ย อย่าโมโหฉันเลยนะ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันน่ะ เอางี้ เดี๋ยวฉันเลี้ยงขนมหวานเธอเอง เธอจะได้ไม่หงุดหงิดแล้วก็อารมณ์ดีขึ้น
นี่วิกกี้ ก่อนที่เธอจะช่วยเหลือคนอื่นน่ะ ฉันอยากให้เธอเนี่ยคิดให้รอบคอบกว่านี้หน่อยได้ไหม ถึงเราจะเป็นมนุษย์เหมือนกันน่ะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกใบเนี้ยจะนิสัยดีเหมือนเธอนะ บางทีคนพวกนั้นน่ะ อาจจะเข้ามาหลอกหรือว่าต้องการผลประโยชน์อะไรจากเธอก็ได้
เธอหมายความว่าไงอ่ะ
คุณป้าคนนั้นน่ะเขาอาจจะจำฉันไม่ได้นะ แต่ว่าฉันเนี่ยจำเขาได้ เพราะฉันเคยช่วยเขามาก่อน
อะไรนะต้องแจ้งวะเนี่ย
อะไรวะ เออ โทรไม่ติดเลยเนี่ย
เติมตังค์ยังอะ
เออ
เฮ้ย คุณป้า คุณป้าคะ คุณป้า ใครก็ได้ค่ะ โทรหนึ่งหกหกเก้าหน่อย
โหมันไม่ติดอ่ะ
พี่ช่วยหนูหน่อยสิคะ
ไปเถอะ
พี่ มาช่วยกันก่อนสิพี่ พี่ คุณป้า คุณป้าฟื้นแล้วเหรอคะ งั้นเดี๋ยวหนูเนี่ยช่วยติดต่อกับครอบครัวคุณป้าให้นะคะ
เธอใช่ไหมที่ทำให้แม่ของฉันต้องเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
คือไม่ใช่นะคะ ฉันเนี่ยเป็นคนช่วยคุณป้าคนนี้ไว้ตั้งหากอะ
เธออย่ามาโกหกฉันไม่เชื่อเธอหรอกนะเธอต้องชดใช้ค่าเสียหายมาสองหมื่นบาท
อะไรนะคะ ค่าเสียหาย แต่แต่ฉันไม่ได้เป็นคนทำร้ายคุณป้านะคะ ฉันเป็นคนช่วยเขาไว้อะ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ลองถามแม่คุณดูสิคะ ใช่ไหมคะคุณป้า คุณป้าคะ ตอบเขาไปสิคะว่าฉันเป็นคนช่วยคุณป้าไว้อะคุณป้าคะ ตอบสิคะ
จะจ่ายไม่จ่าย ถ้าเธอไม่จ่ายเนี่ยฉันแจ้งความข้อหาเธอทำร้ายร่างกายแม่ฉันน่ะ
จ่ายก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับแม่ผมมาช่วยแล้ว
งั้นแสดงว่าคุณป้าเขาก็เป็นนักต้มตุ๋นเนาะ แล้วเธอทำยังไงต่ออ่ะ
ฉันก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับสองคนนั้นไปอะสิ เพราะว่าพื้นที่แถวนั้นน่ะไม่มีกล้องวงจรปิด แล้วอีกอย่างนะฉันก็ไม่มีพยานด้วย ฉันเลยไม่อยากให้เธอต้องเป็นเหยื่อเหมือนฉันน่ะ
ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะที่เธอช่วยฉันอ่ะ ฉันขอโทษนะที่ว่าเธอใจดำอ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ฉันเพิ่งให้ข้าวที่เหลือกับคุณป้าไปอ่ะ แล้วเขาจะมาหาเรื่องฉันไหมอ่ะ
ใครเป็นคนเอาถุงข้าวนี้ให้กับแม่ของฉัน
คนนี้เลยเฟิร์สที่มันบังคับให้แม่กินข้าวในถุงเนี้ย เด็กสาวคนนี้เลย
ไม่จริงนะ ฉันไม่ได้บังคับอะไรคุณป้าเลยอ่ะ
โอ้ยมันบังคับแม่กินจริงๆนะเฟิร์ส
ป้าทำไมพูดจาอย่างนี้วะ
น้อย เด็กเสิร์ฟกระจอก กล้ามากนะที่ทำกับแม่ฉันแบบเนี้ย รู้ไหมว่าตอนเนี้ยแม่ของฉันเนี่ยปวดท้องมาก ถ้าเกิดว่าแม่ของฉันเนี่ยเป็นหนักจนถ้าเข้าโรงพยาบาลเนี่ยแกจะรับผิดชอบยังไงฮะ
แต่ฉันไม่ได้เอาอะไรให้แม่นายกินเลยนะ แม่นายเนี่ยมาขอข้าวกินเองต่างหาก
แม่จะกินเองได้ยังไง บ้านเราอ่ะก็พอมีพอกินอยู่นะเฟิร์ส
ใช่ ฉันไม่เคยปล่อยให้แม่ของฉันอด เธอนั่นแหละที่เป็นคนทำ
ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำไง
หยุดเถียงฉันได้แล้ว ยังไงเธอก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายที่ทำให้แม่ของฉันเนี่ยเป็นแบบนี้ ทำไมอย่างนั้น ฉันจะประจานเธอแล้วก็ร้านนี้ลงโซเชียลให้หมดเลย รับรองว่าชาวเน็ตเนี่ย ถล่มเธอยับแน่
เอาสิ เอาเลย แต่ผู้หญิงคนเนี้ยเขาไม่ได้บังคับอะไรแม่นายเลย ฉันเป็นพยานได้ และอีกอย่างหนึ่งนะ นายอ่ะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี่ แล้วนายมั่นใจได้ยังไง ว่าแม่นายเนี่ยไม่ได้โกหก
นี่เธอหาว่าแม่ของฉันเนี่ยโกหกเหรอ แม่ของฉันจะทำแบบนั้นไปทำไม อ๋อ พวกเธอสองคนเนี่ยรวมหัวกันแกล้งแม่ของฉันใช่ไหม พวกเธอนี่มันเลวจริงเลยนะ ยังไงเนี่ยพวกเธอก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายมา ทำไมอย่างนั้นเนี่ยฉันจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความเอาผิดพวกเธอ และฉันก็จะเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับผู้จัดการที่นี่ นอกจากเธอจะติดคุกแล้วเนี่ย เธอก็จะโดนไล่ออกด้วย รีบๆจ่ายค่าเสียหายมาดีกว่า อยากให้เรื่องมันใหญ่โตแล้วไงฮะจ่ายมาสิเร็ว
ใช่ จ่ายมาเลย
จ่ายมาสิ
โอ๊ยรำคาญ
เสียงดังทำไมวะยายเด็กเสิร์ฟ คิดว่าเสียงดังแล้วจะทำอะไรฉันได้เหรอ จ่ายมาถ้าไม่จ่ายเนี่ย ฉันจะแจ้งความจริงด้วย
เอาสิ แจ้งเลย อยากจะแจ้งมากเนี่ยก็โทรไปแจ้งเลย ฉันเนี่ยจะได้เอาคลิปให้ตำรวจดู
คลิปอะไรของแกฮะ
ก็คลิปนี้ไง แหกตาดูซะ เอาสิ อยากแจ้งความมากไม่ใช่เหรอ ก็แจ้งเลยสิ
สงสัยฉันจะเข้าใจผิดอะ รีบกลับกันเถอะแม่
จะรีบไปไหนอะ ฉันลืมบอกไปเลย ว่าฉันเนี่ยโทรแจ้งความกับตำรวจให้มาจับพวกแกสองคนละ อยากให้ฉันสองคนเนี่ยไปเจอตำรวจมาก งั้นพวกแกสองคนเนี่ยก็เจอก่อนเป็นไงล่ะ
อย่าจับพวกเราเลยนะจ๊ะ ฉันขอโทษ ต่อไปพวกเราจะไม่ทำอีกแล้วจ้ะ
เออผมด้วยครับอย่าจับผมกับแม่เลยนะครับ ผมกับแม่ผิดไปแล้วจริงๆ จริงๆแล้วผมกับแม่เนี่ยเป็นคนดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าพวกเราอะยากจนหาเช้ากินค่ำ ก็เลยต้องทำแบบนี้ครับ
ใช่จ้ะ จริงๆแล้วป้าเป็นคนดีมากเลยนะจ๊ะหนู เมื่อก่อนน่ะ ป้าทำบุญเข้าวัดทุกวันเลยจ้า
โอ๊ยรำคาญ เรื่องของป้าค่ะ ต่อไปเนี้ย ป้าก็ไปเป็นคนดีในคุกก็แล้วกันนะคะ
ไปวิกกี้
แต่ว่าแม่ของฉันเป็นคนดีจริงๆนะเว้ย
เออ ไม่มีใครดีเท่าแม่งแล้วค่ะ